สวัสดีค่ะ พบกับ Charms Review วันนี้จะมารีวิวอะไรเนาะ <laughs> นี่จะ แทนแทนแทน นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็นั่งคนมาอยู่นานเลยค่ะ อันนี้เป็นครีมค่ะ ครีมทำเอง Inspiration มาจาก Ken Lifestyle นะคะ คราวที่แล้วนะคะที่ทำ อ่าเป็นครีม เป็นครีมทาหน้าทาตัวอะไรคุณแม่ต้องเข้าใช้หมดเลยนะคะ ทั้งทาหน้าทาตัว เป็นครีมที่ใส่ทั้งน้ำมัน rose hips แล้วก็ใส่ทั้งอะโวคาโดใส่รวมไปหมดเยอะแยะไปหมดเลยอยากใส่นะคะ <laughs> แล้วก็ใช้แล้วสิวขึ้นในสิวขึ้น ไม่ได้โทษพี่แขกเด้อแต่เล่าให้ฟังว่าใส่มากไปหน่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ร่างกายก็จะค่อยๆปรับไปแล้วเราก็จะรู้เพราะเรา ทำเองเราก็จะแบบทดลองเองอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เพิ่งจะทำครีมใช้เองนะคะ ก่อนหน้าที่จะมารู้จักพี่แขกนี้ก็ทำครีมใช้เองมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่ได้เอาทำคลิปลงคลิปนะคะ ก็ทำทั้งสบู่ทั้งครีมใช้เองนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าคุณแม่น้องข้าวมี product อะไรที่ใช้ในส่วนผสมอันนี้นะคะ Charms Review ก็เป็นเครือของไทยชามนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋ามีหลายบ้านจ้ะ นี่เราจะยกกระมังถังของเราขึ้นมาเลยนี่ <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวกันนะคะ อันนี้มาดูกันนะคะว่าในครีมอันเนี้ยคุณแม่น้องข้าวใช้เบเกอร์ ก็จะเห็นว่าที่ตัวเองทำอยู่นะคะ จะใช้ เป็นเบเกอร์นะคะ ส่วนผสมเนี่ยค่ะที่ตัวเองผสม เป็นภาชนะที่ผสมเนาะใช้เป็นเบเกอร์อย่างนี้ เพราะว่าเขาจะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็ ง่ายสะดวกเวลาที่เราจะเทใส่บรรจุนะคะ แล้วก็มี เนี่ยค่ะมีมาตรบอกว่าเราจะใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ใช้ผสม ห้าสิบ กรัมนะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณแม่น้องข้าวใช้ ผสมเนี่ยไม่ได้ใช้ว่านหางจระเข้ อันนี้พี่แขกแนะนำว่าใช้ว่านหางจระเข้นะคะ ก็เลยลองมาใช้สูตรนี้ ก่อนหน้านี้คุณแม่น้องข้าวใช้ ตัวไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก่อนหน้านี้คุณแม่น้องข้าวใช้ shea butter ค่ะพี่น้องจ๋านี่คือเป็นแบรนด์นี้นะคะ shea butter อันนี้ก็ จะหมดหมดอายุแล้วหรือเปล่านะไม่ได้ทำนะ เพราะว่าทำมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ตอนนั้นนะคะที่หัดทำครั้งแรกอะค่ะ ตอนนั้นทำทั้งสบู่ทำทั้งครีมใช้นะคะ แล้วก็เลิก เลิกทำนะคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ บางอันก็หมดอายุ บางอันก็ไม่หมดอายุนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่หัดทำครีมนะคะ ก็จะแนะนำว่า ไม่ควรใช้ของหมดอายุนะคะ แต่นี้คือซื้อมาแล้วไม่ได้ทำสักทีนะคะ แล้วก็มันก็เป็นกระปุกใหญ่แบบนี้นะ เราก็ทำเองใช้คนเดียวนะคะ มันก็ใช้ไม่หมดนะคะ มันก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่ายังดีอยู่สภาพดีอยู่ ทุกอย่างอยู่ในขวดชานะคะ ขวดสีชาก็จะ ถนอมพวกวิตามินต่างๆนะคะ มาค่ะ เรามาดู Product แต่ละตัวในส่วนผสมของครีมทำใช้เองของคุณแม่น้องข้าวนะคะ ที่ได้ inspiration มาจากพี่แขกนะคะ แล้วก็พี่แขกใช้ ว่านหางจระเข้ในการขึ้นครีมค่ะ ว่านหางจระเข้ของแบรนด์นี้คุณแม่น้องข้าวชอบมากๆเลย ก่อนหน้านี้คุณแม่น้องข้าวใช้ ว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากแกรนคานารีค่ะ ก็ขวดใหญ่ๆยังไม่หมดนะคะ ยังใช้ไปได้ครึ่งขวดค่ะ อย่างที่บอกว่าคุณแม่น้องข้าวผลิตครีมใช้เองในปี สองพันสิบเก้า อันนั้นคือเป็นการเริ่มผลิตครั้งแรกนะคะ ก็ก่อนหน้านั้นใช้ shea butter ค่ะ ตัวนี้ ในการขึ้นครีมนะคะ นี่ค่ะ ก็ซื้อมาของอุปกรณ์เนี่ยซื้อมานะ ถ้าเราไม่ได้ทำใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็ ยังเหลือค้างอยู่เนี่ยค่ะ ตามที่คุณแม่น้องข้าวตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ยังเหลือค้างจากคราวก่อนนะคะ เพราะว่าครีมทำครั้งหนึ่งก็ใช้ไปได้ตั้งนานนะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะ <laughs> นานมากๆเลยนะคะ <laughs> คือแบบว่า ทำเนี่ย อย่างอันเนี้ยค่ะ ห้าสิบ กรัมเนี่ยก็ใช้ไปเลย สามสี่ เดือน แต่แต่รอบนี้นี่ใช้ทาทั้งตัวนะคะ ก่อนหน้านั้นคือทาเฉพาะหน้า เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์เขาแพงนั่นเอง นี่เรามาดูค่ะ ตัวต่อไปนะคะ คุณแม่น้องข้าวใช้วิตามิน อี ดูสิคะ ขวดนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ขวดเนี่ยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ วิตามิน อี ตัวนี้ เอ่อ คุณแม่น้องข้าวใช้อยู่ สองจุดห้า ถึง ห้า มิลลิลิตรนะคะ ก็ช้อนเนี่ยวัดเนี่ยนะคะ สองจุดห้า ถึง ห้า มิลลิลิตร อันนี้กับครีม ห้าสิบ กรัมนะคะ มันก็เลยเหลือเยอะเนี่ยใช้ไปได้นิดเดียว ตัวอื่นๆนะก็ใช้เป็นหยดๆนะคะ พอดีคุณแม่น้องข้าวมีวิตามิน อี เนี่ย เอ่อ สองขวดค่ะ อันนี้เป็นขวดเล็กค่ะ ส่วนขวดใหญ่เป็นขวดน้ำตาลแบบสีชาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยขวดใหญ่นะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ ไม่ได้เอาขวดใหญ่มาโชว์นะคะ แค่ขวดเล็กเอง จากนั้นก็มีวิตามินตัวนี้นะคะ A ที่ช่วยบำรุงในเรื่องของ เสริมสร้างในเรื่องของผิวหนังนะคะ คือ พวก เอ่อ คอลลาเจน หรือพวก เอ่อ รอยเหี่ยวย่นอะไรต่ออะไรนะคะ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของผิวหนังก็ใช้ตัวนี้ค่ะ วิตามิน เอ เนี่ยค่ะ ซื้อมาเป็นกระปุกนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋ายังเหลือเยอะ หมดอายุแล้ว ต้องขอโทษขออภัยที่ไม่มีของสดนะคะ แต่ว่าอยู่ในขวดชาเก็บในที่เย็นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่เหม็นหืนอะไรต่ออะไรนะคะ สีไม่เปลี่ยนแปลงก็โอเค อันนี้วิตามินซีค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างอยู่ในขวดชาค่ะ ก็นี่แหละค่ะ คือทำมาใช้ก่อนหน้านั้นทั้งสบู่ทั้งครีมนะคะ ที่ทำใช้เองนะคะ แล้วก็ เริ่มศึกษานะคะ เริ่มชอบ <laughs> ตอนนี้ค่ะ เป็นน้ำมัน สารสกัด จาก rosehip ค่ะ rosehip ตัวนี้มาจากไหนนอเดี๋ยวขอดูนะคะ มาจากชิลีค่ะ ประเทศชิลีค่ะ พี่น้องคะ ก็ import เข้ามาซื้อราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นอังกฤษค่ะ ก็คือ กุหลาบอังกฤษนะคะ นี่วันนี้ทำครีมตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะ กุหลาบ rosehip กุหลาบป่าและกุหลาบอังกฤษสองตัวนี้ค่ะ ที่ใช้ในส่วนผสมนะคะ ก็เรียกว่า หอมจรุงค่ะ หอมจรุงมากๆเลย คนคนคนก็ยังคนแบบ ยังคนอยู่นะคะ ตั้งไว้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าดูเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเนี่ยสีสวยเหมือนพี่แขกทำเลย ขอบคุณพี่แขกมากๆนะคะ นี่ดูสีสีเนื้อครีมนะคะ น่าใช้ไหมคะ ตอนนี้เรามาดูกัน ลองเอาหยดที่ที่มือแล้วกันนะคะ หนึ่งหยดนี่ เอาแค่นี้พอ นี่จ้า ลองดูนะคะ โอ้ย อื้อหือ แบบซึมเร็วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาอีกด้านหนึ่งด้วย มืออีกด้านหนึ่ง ซึมเร็วมากๆเลยค่ะ นี่ มือก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ตามอายุ <laughs> เป็นไปตามอายุนี่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้โห โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ สุขภาพการดูแลผู้ป่วยหรือคนที่ต้องล้างถ้วยล้างจานทำงานร้านอาหาร ทำงานอยู่ในซาลอนต่างๆนะคะ ร้านสระผมตัดผมมือที่จะต้องร้านซักผ้าอะไรเงี้ยเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้ครีมพวกนี้เนาะจะได้ไม่เหี่ยวนี่นี่เห็นไหมคะ โอ้โหนี่ค่ะ ซึมเร็วมากเลยนะคะ ซึมเร็วมาก ใช้ได้เลย นี่ โอ้โห น้ำมันที่คุณแม่น้องข้าวใช้น้ำมันอะโวคาโดนี่ใส่ไปอยู่ สี่ ช้อนนะคะ ก็คือ สิบ มิลลิลิตร สี่ ช้อน โอ้โห ซึมดีมาก ถ้าใครอยากได้ความมันเพิ่มกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ แต่คุณแม่น้องข้าวต้องการให้เขาซึม ซึมเร็วค่ะ ก็อุ้ยนี่ซึมเร็วมากเนียน หอมจะลุงสุดๆเลยค่ะ นี่เรามาดูว่าก่อนหน้านี้ อ่า อันนี้ชามกะละมังของเรา อันนี้มาจากประเทศปานามานะคะ เป็น เป็นพืชน้ำค่ะ แล้วก็เก็บมาสานเหมือนบ้านเราอะที่ทางใต้เขาเก็บพืชน้ำมาสานพวกกระเป๋าอะไรนั่นนะเขาเรียกอะไรเนาะ กระเป๋าตะกร้าอะไรนั่นน่ะ เนี่ยนี่สวยมากๆเลยจ้าเนี่ย ก็มาไกลค่ะ อันนี้อ่ะวางไว้ตรงนี้ ก่อนหน้านี้ไม่ต้องเข้าใช้ครีมอะไรเนาะ ครีมออร์แกนิก ซึ่งเคย เคยรีวิวไปบ้างแล้วแหละค่ะ ว่าอืมมันแพงมากราคาสูงนะคะเนี่ย นี่เป็นของ เอ่อ เขาผลิตจากอาไคค่ะ อาไค ก็อันนี้เคยทำสบู่อาไคใช้แล้วก็ครีม ครีมทาผิวอาไคด้วยนะคะ ทำซื้ออาไคมาก็ อาไคสะกดแบบนี้นะคะ A C A I เนี่ยค่ะ อาไค เป็นพืชที่มี ไม่ใช่พืช เป็นเบอร์รี่ต้องเรียกอย่างนี้ เป็นเบอร์รี่ที่มีปริมาณ antioxidation anthocyanin เยอะมาจากประเทศบราซิล อเมริกาใต้ ลุ่มน้ำอเมซอนค่ะ พี่น้องจ๋า ก็ค่อนข้างแพงนี่ ขวดหนึ่งตัวนี้นะคะ ทั้งเซรุ่มอะไรด้วย เซรุ่มนี่จะขายอยู่ประมาณ ห้าพันนะ ตัวนี้ไม่ใช่เซรุ่มเนาะ เป็น anti stress นะคะ <laughs> anti stress สำหรับใบหน้าเนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้จะถูกหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ มาเรามาเจอกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ Charms Review นำมาพูดคุยนำมาเสนอมารีวิววันนี้นะคะ ไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น เป็นการซื้อใช้ส่วนตัวค่ะ All products I use today, I don't get any fee of advertising, but I buy it for myself to use myself. I like it. Uh, it's good for skin. That's why I would like to tell you if you can find it and then you can think about and choose it for yourself and your skin. And it's just uh, homemade. It's just for save the budget of your economy at home, uh, for yourself. Yes, thank you for watching. ขอบคุณนะคะ ก็เป็นเรื่องของการทำครีมใช้เองประหยัดนะคะ ก็ต้องมี วัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่ะ หลากหลายเยอะแยะที่มันต้องลงทุนในการทำนะคะ ครั้งแรกก็ซื้อมาเยอะเลยค่ะ หลายหลายแบบหลายแนวอะไรที่ดีๆนะคะ มันก็มีราคา แต่ว่ามันสามารถทำใช้ได้หลายครั้งมากๆ อันนี้ไม่ได้ทำทุกวันก็มันก็เลยยังเหลือเยอะนะคะ แล้วก็หมดอายุแล้วนะคะ หมดอายุพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็คิดว่ายังใช้ได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอะไรนะคะ แต่พี่ๆน้องๆที่จะหัดทำเองก็ต้องซื้อของที่ยังไม่หมดอายุนะคะ อย่าทำแบบที่คุณแม่น้องข้าวทำนะ คุณแม่น้องข้าวรู้ว่าเราเก็บยังไงอะไรยังไงของยังไม่หมดอายุนะคะ ก็ค่ะ ขอบคุณที่รับชมกับ Charms Review การรีวิวสินค้า การรีวิว คอสเมติกนะคะ เครื่องบำรุงผิวประทินโฉมค่ะ อย่าหยุดสวยค่ะ บ๊ายบาย ลาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้หัวใจหนึ่งดวงมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ